เอานี่มาล้างให้นี่ ตรงนี้นี่
สวัสดีครับ มื้อนี้เมนูไก่อบ ล้างตำเครื่อง
อะไร
ตำเครื่องมีหยังนะครับ
มีกระเทียมกับตะไคร้ครับ
พอแล้ว
สูตรไอ้สูตรบักเต้ย
ทางนี้ก็
ไปบอกเต้ยบ้าวเต้ยเด้อ
ต้มก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บจ้า
ก็บ่เออบ่หยังหรอกนะ
ตักแบ่ง
นี่นะ
บ่รับมุกไปแน่
ก็มีปิ้งลูกชิ้นครับ ของหลานสาวคนสวย หนูชื่ออะไรคะ เอ้า บ่ตอบด้วย หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำตาล
ชื่อน้ำตาล
ไม่เอาจะ ไม่เอาจานนั่ง
ไปให้ป้า
เอาเลยฮะ ตอนนี้
กระทะรั่วนะ
เร็ว ปิ๊บมางมไปเลย
เอาพี่
เปียงไม่สวยหลายๆ
บักโอ
นั่นละ นั่นละ
กินให้กินเท่านั้น
โอเค
แอร์ก็เป็น
รอติดตาม
เพิ่มเครื่องนึงแล้วก็มาเฮือแหมเครื่องนึง พอสุดท้ายก็แหมไปเบิดเลยบัดนี้ โอเค โอ้ย โอเค เสียบตาจะนอนบาดนี้โทรศัพท์
โอเค
ยิงแขวใส่ได้ไหมเหรอ
บ่ตายเหลี่ยมคือแมวเป่านี่บ่
ยกตรงๆเด้อ
เอามีหยังอีกนั่น
โอเค เออ กำลังสวย
กำลัง กำลัง
เออ โอเค
ขั้นตอนแรก
แสดงว่าความร้อนกำลังได้ นั่นแหละ วางไปเรื่อยๆ
บ่อนนี่
เอามาเบิ่งนะครับพี่น้อง เอ้ย ได้เวลาแล้ว
ตรงๆ เนี่ยอย่าเมา โอ้ย ยังไม่
โอ้ย
สุกอยู่ สุกอยู่ แต่บ่แหม
น้ำกำลังเดือด
ก็นี่อีก
น้ำกำลังเดือด เอาอีกหน่อย จูไฟใส่
อีก 10 นาที
เออ อย่าเตะขวมนี่ล่ะ
สุกอยู่แต่บ่แหม ป้า มันคือเอาไว้ข้างขวดว่ามันคืออันนี้ ฮะ
ตำแจ่ว นี่ตำแจ่ว
โอ้ย หอมพอดีเลย
พอดีเลย แบบสวยงามเลย
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง
บ่ได้กินตัวนี้
ตัวหนึ่ง
กำลังแซ่บ
เออ
ตัวนี้แช่ตู้รถใช่ป่ะ
เอาไปวางให้สีสันเลย วางให้ไป ไป ยกไป ยกไป นี่ เอาไปพักพุ่นก็ได้ พักพุ่นก็ได้ พักพุ่น
เออ บ่ยาก โอ้ย สุกแล้วเด้อพี่น้อง
สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด
สุดยอด สุดยอด
เยี่ยมเลย
ยังวะ เด้อเนี่ยพี่ โอ้ย
เดี๋ยวเรียกคนมาใส่
สีงามพี่น้อง โอ้ย ควันหุ่มๆ ตำแจ่วพี่น้อง มึงตำแจ่ว ตำแจ่วเจเป็ด โอ้ น่ะ ใส่ผงชูรสเลยเด้อ
เดี๋ยว
แค่ขนาด
เอาน้ำซุปมาใส่นี่นะ น้ำซุปไหม วิว เอาน้ำซุปมาใส่นี่นะ
เอามา เอามา
เอามาโลด เอามาโลด
นั่นๆ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย บ่ปานนั้นดอกยาย บ่ถึงโพดโพดว่ะ
สับไปเนี่ย มาสับไปนี่
สุดยอดครับ คว้างัดเคียงอะ
อุตส่าห์ปลุกมันมาเลย <laughs> บอกนกไปใส่ไปหน่อย มันคือว่าสิไปคราวเดียวเด้ แม่วะเนี่ย เอ้ย
สุดยอดครับ สุดยอด อยู่โดนบ่ได้ย่านเรา <laughs> ไปเห็นซื้อมาอีกขวดใหญ่ด้วยคนนี้เลย ไปลาบ
เออ ไปขอเวลาพักเครื่องบ่
พักเครื่องก่อน สุดยอดครับ โอ้ เสียไฟมาก่อน โอ้ย โอ้ ตากล้องไหม
คนถ่ายคลิปเมา
ตากล้องเลยไปว่าตากล้อง เข้าดาวให้เฮ็ดนาทีเด้อ เข้าดาว ค่อยไป ค่อยไป
เยอะ อย่าฟ้าวนำขนาด
โอ้ย ลิ้นเลงโว้ย
เอากูโจได้เนาะมื้อนี้
บ่
มื้อนี้กูโจไว้เด้ บ่ฟ้าว กูบ่ฟ้าว
กูบอกว่าเลงเลงครับ พ่อจะได้หนีเนาะ ไปบ่สู้เลยแล้ว
เอาสับไป สับไป
<laughs>
ฮ้อน ฮ้อน
บ่ไหวครับ บ่ไหว โอ้
โอ้ย สุกฮ้อนทางในมื้อนี่ ลักษณะนี้
โอ้ ก็สุกฮ้อนทางในเนาะ
อันแนวคีบก็มี บ่เอา เอาบ่แนวคีบ
คีบกับพวกมันนั่นแหละกูว่า
คีบบ่ได้หรอก มัน
หยัง
เอ้ย
เตียงหัว เตียงหัวเลย เตียงหัวเลย ฮ้อน เออ
ว่าสิสีกเอิกขวกออกแล้วครับ
อันทีมงานนั่นอยู่เฮือนมันคือหลายแต่
เอาใบนี่จับได้ปะ เออ เออ นั่นแหละ เออ ใบหัวแค่
ของคอเลย
เออ คล้องเลย
เนี่ย
นั่นแหละ นี่ไปรถนี่ เออ อีกขาหนึ่งก็จับเอา ขา เออ
ว่าครับ มันบ่
เงี้ยบ่เนี่ย
เฮ็ดหยังอีก ฮะเฮ็ดหยังอีก
พี่น้องเอ้ย
มันว่ารอเลยนี่ฮ้อนนี่เลย
ฮ้อนดีๆครับฮ้อนดี
เออ คักเลย ฮ้อนมือนี่ขนาดหนาวนี่
โอ้ย
พักก่อนพักก่อนพักเบื่อก่อนเบื่อ
บ่ได้กินแล้ว
เอาสับไปเลยซั่นน่ะ
สับเลย
บีบ่ได้สับเลย
ระวังสับมือ
ของเก่าหันเศร้าอยู่ เออเออ
มือบาดทันเศร้าอยู่ เออ สับไปสับไปสับไป
เออขี้หมาเพี้ยนโก้ไปปะ
อยู่กับเพี้ยนโก้
ได้ยินข่าวว่า15บ่ สมรัก17นะสมรักอ่ะ โอ้ย คดีอาญาด้วยนั่น อย่าพลาดอย่าพลาด
บ่ลงอาญาได้ซ้ำ คุกอย่างเดียว
โอ้ยติดท้องมือแล้ว มือที่สามประหาร
ปานเมื่อนั้นมันไปว่าป้านยังบ่สุกวันนั้นนี่จังเขาทา
โอ้โหเนี่ยมันสุกงามอีกเนาะ
โอ้ยตีกันเลย
สุกงามอ่ะหอมหอมไม่ค่าตะไคร้ไหม
อย่าไป
หอมตะไคร้
อย่าไปซับมูลไรอาศัยแบบสีตัวน้ำ
ซี่เหมือนนะครับซี่เหมือนนะซี่เหมือนนะเสียป่ะ
สุดยอดครับ
เออ
ฮ้อน
ตื่นไหมไหมมึง เขาเลยปลุกเอา
ไว้ไว้ลิ้นเลงหัวเลยย่าน
โอ้ยน้องไงน้อง มองแซ่บไปไหนมองแซ่บเนี่ย คักขนาด เราขาวเบิดจักกลมหรือบ่นี่
หลายแล้วหลายแล้ว
เราขาวเบิดจักกลมแล้ว แฟ่ สอง
กินบ่เคยกิน
โอ้มึงไม่กินเนาะ
บ่เคยกิน
กูลิ้นพันแล้วเนี่ยเออกูลิ้นพันเนี่ยเออ
พันขากับพัน
เอาติดติด เอา
มาอีกแล้ว
เอา
น้องสาวดูดูดู
เอาหลานสาวหลาน
ดูดูดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย
อุ้ยหาขัวสู
อีหลาเราเขา
กูย่อมสูอีหลีสูบ่ได้ดอก
มือกล้องมือกล้อง
อีหลี
มือกล้องล่มมาแล้ว ไงหลังกันเรื่องกันนี่
เอาต้องพักยกกันเนี่ย
โจ
สูบ่นี่เออกูก็เฒ่าแล้ว
มาโจดิไปดิ เอาเรียบร้อยครับผม
นี่ว่ะโอ้สุดยอดพี่น้อง เอาหาดเลย นั่นละหอมเครื่องเทศ
ครับ
อันเลือดเอาไว้เฮ็ดหยังเลือดนี่มั้ย
อย่าไปจิ้มแล้วอันนั้นแก้ว
ตำแจ่วเด้อพี่น้องตำแจ่ว เออสับไก่แล้วล่ะมาตำแจ่วต่อ
บ่ต้องจิ้มเด้อครับในคุย
อุ้ย
หอมตะไคร้ฮะ
ซิมดิล่ะเจ้าซิมเนี่ย
เอา
มาเอาให้ที่เขาแน่นี่ เราขาวไหม
โอ้หน่วย
เขา
หน่วยดิ
มานี่มานี่ ออกอันนี้โซเชียลนะ
หน่วยดิ
น้ำจิ้ม เอา บ่หอมจังเลยบ่หอมบ่หอมเลย
มามาอีละ
อ้าวสาวใจน้องหอม
เฮ้ย
นี่ดูดูดูหันหน้ามาดูก่อนเออ เอาเอา
เอ้ยเขาหัวลูกสาวหลายวัด เออ
เอาหลางเลยไม่หลางเลยอยู่
เปิดโรงแรมพุ่น
แซ่บปะ
โอ้ย
แซ่บปะ กูย่อมสูมานี่แหละ กูย่อมสูอีหลี
กินหลายกลมขึ้น
ย่อมอีหลีย่อมสูนี่
วิถีชีวิตแบบมาลายยายาก
ไอ้กินแกงสูกูบ่สูดอก
นอกแล้ว
โอ้ย
กินเลย พี่เขาจงอยู่
นี่พูดอย่างนี้หมอ
ไม้เนี่ยโนมึงเล่นใจหรือมึง
เอาอันเอามาส่วนนี่ข้าวกินเนี่ยแฟ่ น้ำจิ้มแบบมา อยากกินใส่กรอกกับย่างอีก
กินไก่ลูก
อ่ะกินพอกินแซ่บ
กิน อย่างนั้นไม่อิ่มนะ
โอ้ย เห็นพ่อเห็นแม่กินแซ่บกันมีแห้งแล้ว
เขา
เจ้าไปเดือกบองมา ไปเดือกบองทำอาหารไปเดือกบอง ไปเดือกคุณยายนวล
เขาใจเอาหมอนหนู
เอาพ่อเต้ยรับดิ เอามานี่ นอกวะ
เอาหมอนหนูมา
เยี่ยมหัวลานเสา
แก้วประเดี๋ยว
ไอ้พ่อเต้ยนอนไอ้พ่อเต้ยนอนซะ
เอาไปเดินนอนจ้าไปเดินเมาเหล้า
เมาโจเห็นว่าเขาไหน
เอาหนาโจ้ไป
หนูกินไก่ไหมลูก
ไม่กิน
เลือดไหล โอ้ยคือเอาตีนให้ก่อนกินเนาะ
เรื่องปลาเรื่องไก่เจียวบอกว่าเข้ากันขนาด อะไรแซ่บขนาด
มันหลับ ถูกเดียว
ปีนี้บ่เสียซ้ำปีนี้
มันอบ
เป็นไงคุณยายนวล
ปีนี้แซ่บ
งานไม่ได้เขียวบ่มี
อืม
แห้งนั่งเดียวแล้ว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม